ค่ะก็สวัสดีค่ะวันนี้กับพ่อกับ Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันสาวไทยในต่างแดนอีกแล้วจ้าพี่น้องค่ะมื้อนี้สาวส่าสิพามาเข้าครัวสาวไทยในต่างแดนเด้อพี่น้องเด้อไม่เฮ็ดอีหยังรู้ไหมคะว่านี่คืออะไรองุ่นค่ะพี่น้องคะสาวส่าสิพามาดององุ่นไว้ถ้ากินเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยจ้าอันดับแรกเฮาก็ไปเฮ็ดน้ำดององุ่นกันเลยจ้า เบิ่งพี่น้อง จะดองไว้สกินเนาะไปค่ะไปทำน้ำสำหรับ ดององุ่นกันเลยจ้า อี มาจ้า ตอนนี้เฮากะมาเริ่มเฮ็ดน้ำสำหรับดององุ่นของเฮากันเลยจ้าส่วนผสมก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะพี่น้องค่ะส่วนผสมก็มีแค่3อย่างนะคะมีน้ำส้มสายชูมีน้ำตาลแล้วก็เกลือเนาะพี่น้องเนาะ เฮาตั้งน้ำกะกาน้ำกาว่าประมาณนี้ มันพอดีกับองุ่นของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดหน่อยเฮ็ดหลายกะกาประมาณเอาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ตอนนี้ อันนี้คือเป็นกระปุกที่สาวซาสิไว้จะใส่ดองเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมีขวดโหลมีซุปเปอร์แวร์มีภาชนะที่ใช้สำหรับดองปิดฝามิดชิดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ใส่ได้เด้อพี่น้องเนาะอ่ะสาวซากลับมาเริ่มเลยเล่าพี่น้องเนาะ เอา สูตรกะคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะใส่น้ำส้มสายชูลงไปกะเอานะคะ น้ำตาลอยู่ในนี่โลนึงสาวซาสิใส่ประมาณครึ่งโลเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าสาวซาอยากให้มันออกมาหวานนิดนึงเนาะพี่น้องเนาะบ่อยากมันสมคักจ้ะ คูณ ครึ่งห่อตามนี้ ส่วนเกลือนะคะ เกลือกะใส่หลายเติบเหมือนกันนะจ๊ะ ใส่เกลือ ค่ะ ใส่เลย นะจ๊ะกับประมาณนี้นะคะ กับบ่มีวิธีเฮ็ดกับบ่ยากค่ะพี่น้องเนาะ นี่ใส่แล้วกะพี่น้องก็ซิมเบิ่งก็ได้ค่ะซิมน้ำเบิ่งก็ได้ว่าได้รสชาตินัวตามใจที่เราต้องการไปเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะซาซ่าก็สิประมาณนี้ใส่เกลือนะคะเกลือเม็ดใหญ่นะพี่น้องเนาะมันเค็มหลายเสร็จแล้วเราก็รอให้น้ำเราเดือดเด้อพี่น้องเด้อ ให้น้ำเดือดเนาะพี่น้องเนาะ คนให้น้ำเดือดนะคะ คนให้น้ำเดือดให้เกลือกับน้ำตาลเราละลายดีนะคะ เนาะพี่น้องเนาะ อาจ้ะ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 ก็จะได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทีนี้ก็คนนะคะ คนให้เดือดเลยนะพี่น้องนะ ให้เดือดแบบน้ำตาลกับเกลือละลายเลยนะคะ เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ จงไว้ให้มันเดือดเนาะพี่น้องเนาะ พอมันเดือดเสร็จแล้วนะคะ <coughs> นี่มันก็เริ่มเดือดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คนให้มันละลายนะคะ พอมันเดือดได้แล้วเราก็พักไว้ให้น้ำนี้มันเย็นเนาะพี่น้องเนาะ โอเค ตามนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ บ่ต้องรีรอหยังแล้วค่ะเราก็ไปล้างองุ่นเราเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปล้างองุ่นกันเลยจ้านะคะ มาจ้าบัดนี้พี่น้อง และเราก็มาถึงขั้นตอนการ ล้างทำความสะอาดองุ่นของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาลงไปในนี้เลยจ้า นะคะ เอาลงไปเลย ซอซ่าก็สิ ตัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อันให้มันเป็นจุ่มจักหน่อย มันยามนั้นมันค่อยได้หยิบกินโลด อันกินแต่ละหน่วยมันสิบ่แซ่บนะ <laughs> เวลากินเป็นจุ่มเป็นจุ่มมันก็สิแซ่บพู้นเด้ คิดว่าดอกว่า อันตามความ ชอบของไผของมันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ซอซ่าสิตัดก่อนเด้อพี่น้อง เอาลีออกจากง่าก่อนเด้อ เดี๋ยวค่อยมาล้างนะจ๊ะ มาจ้ะพี่น้อง ตัดขวนออกเสร็จแล้วเนาะ กะสิประมาณนี้ สาวส่าสิบ่ตัดเป็นหน่วยเป็นหน่วยเด้ สาวส่าไว้สิเป็นจุ่มกินเป็นคำจั่งซี้นะพี่น้อง มาล้างกันเลยจ้ะ เนาะ ล้างกับบ่ล้างนั่นดอกพี่น้อง ก็ล้างพอส่ำนี่ล่ะ นี่ ล้างขี้กะเงี่ยออกซื่อๆ ดอกพี่น้อง เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ทีนี้ก็แช่ไว้จักคราวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ คราวหนึ่งโดนเติบพุ้นล่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาเอาสะเด็ดน้ำเลยจ้ะ โอ้ย หลายเติบอยู่ตัวละ เต็มอันนี้พอดี ขวดโหลสิพอบ่ล่ะ นี่จ้ะพี่น้องคะ ได้จั่งซี้แล้วแม่นบ่ เฮาก็พักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ในระหว่างนี้ เฮาก็รอน้ำพอดีละ น้ำดองน้ำเชื่อมของเฮาก็สิเย็นพอดีเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้น้ำเชื่อมเย็น น้ำดองเย็นแล้วก็ อันนี้เฮาก็สิสะเด็ดน้ำพอดีเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปเลยจ้า โอเคจ้า พี่น้องคะ ตอนนี้น้ำดองน้ำเชื่อมของเราก็เย็นแล้วเรียบร้อยนะคะ อันหมากองุ่นเฮาก็สะเด็ดน้ำไปแล้วนะจ๊ะ ทีนี้เฮาก็มาเอาใส่กระปุกกันเลยจ้า แต่ว่าอันดับแรก Gibsy เทน้ำนี่ใส่เหยือกซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันสิได้เทใส่ขวดง่ายนะคะ นี่นะจ๊ะ อ่ะ โซ ต่อไปเฮากะเอาองุ่นเฮาใส่ขวดโหลเลยจ้า นะจ๊ะ ขวดโหลที่เตรียมไว้หรือภาชนะอะไรก็ได้นะจ๊ะ ใส่ลงไปเลยนะพี่น้องเนาะ มันคือสิหลายแท้ละวะเนี่ย มันสิพอบ่ละขวดโหลไปนะ นะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวสาวส่าสิเอาใส่จั่งซี้ตั้งก่อน หรือสิใส่กระปุกอันนั้นโลดวะ หยอกลงหน่อยนึงนะ นี่ หนึ่งกระปุก โอ้ย มันจะได้สามกระปุก สี่กระปุกพุ้นเด้นี่ กระปุกซุปเปอร์แวร์อันนี้เอามาแต่บ้านนำเด้อจ้ะ ใส่ปลาแดกมา <laughs> ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ โอ้ย กี่ว่าเลยหากระปุกมาอีก ขวดโหลกี่บ่ได้เอา นี่ โอ้ย สามอันพอดีเลย น้ำสิพอบ่ละบาดนี่ โอ้ย พอดีคัก ปานว่าอัน กาเอาเว้ย เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แม่นบ่ เห็นบ่จ้ะ อ่ะ ขยับมานิดนึงนะจ๊ะ เสร็จแล้ว เฮาก็เทน้ำดองของเฮาลงไปเลยจ้ะ เทน้ำดองใส่ให้มันท่วมนี่ล่ะจ้ะ นี่ จ้าพี่น้อง ก็สำหรับองุ่นดองของเฮาก็มีวิธีเฮ็ดส่ำนี้จ้ะ ง่ายๆ เนาะพี่น้องเนาะ กะจั่งใดก็ไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คันมักสูตรนี้กะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวส่าแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า กะสำหรับมื้อนี้กะขอกล่าวคำว่า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คนเด้อจ้านะคะ ขอบคุณค่ะ